Hello everybody วันนี้กลับมาอยู่กันใน map Sushi Shop Simulator นะจ๊ะ แต่ก่อนจะเล่นก่อนที่จะไปดูการแนะนำเกมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์กดกระดิ่งให้ช่อง foraomor เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมนะ กดด้วยนะ กดด้วยสวยรวยเก๋ปัง เกรดสีแน่นอนเรียนหัวสมองปลอดโปร่งเหมือนเล่นเกมเลย มาเกมนี้ไม่มีอะไรมาก เรามาเป็นพนักงานในร้านอาหารซูชิสายพานกันนะจ๊ะทุกคน กติกามีง่ายๆในเกมนี้คือเล่นยังไงก็ได้อย่าให้ร้านล้มละลายหรือเจ๊งเม้งนะจ๊ะ ร้านเปิด 10โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะจ๊ะ บริหารกับเพื่อนๆยังไงก็ได้อย่าให้ร้านเจ๊งนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นบาร์ทำอาหารนะจ๊ะ อยาก skill up มาทำอาหารตรงนี้แล้ววางบนสายพานจ้า อันนี้เป็นอ่างล้างจานก็จะ up skill level ในการล้างจานทำอาหารนะจ๊ะทุกคนทำอาหารเสร็จล้างจานทำอาหารเสร็จล้างจานล้างจานทำอาหารวนไปแค่นี้จ้า อันนี้เป็นห้องเก็บวัตถุดิบ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ว่าจานสะอาดจานสกปรกเป็นอย่างไร แล้วเราก็มาทางช่องทางนี้ ก็จะเป็นช่องทางต่างๆของร้าน อันนี้เป็นที่เก็บวัตถุดิบนะจ๊ะว่าเราวัตถุดิบหมด ingredient หมดต้องเอาเงินในร้านออกมาซื้อจ้า ตรงนี้เป็นบิลบอร์ดโชว์นะจ๊ะว่าพนักงานคนไหนเดือนนี้ทำงานหนักมากๆเลยนี้ก็ได้ขึ้นบิลบอร์ดตรงนี้นี่ว่าเป็นพนักงานดีเด่น อันนี้เป็นร้านขายผ้ากันเปื้อน มีเงินก็มาซื้อ ร้านขายมีดมีเงินก็มาสุ่ม ไม่มีก็ต้องทำงานหาเงินต่อไปนะจ๊ะป้าป้าเขาบอกมา อันนี้เป็น barber สุ่มแบบ random มีเงินมาสุ่มทรงผมกันได้จ้า และนี่ก็เป็นห้องพักของเราในการมาดื่มน้ำกาแฟนะจ๊ะ มา print slip ดู statement และบนโต๊ะ มีกระปุกทิปจ้า ทิปรวมหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ แต่ตอนแรกก็มาแอบกดไปบ้างนะจ๊ะ และนี่เป็นโซฟาเพิ่มพลังจากเพื่อนๆเพราะเล่นไป energy จะลดลงนะจ๊ะ พอร้านปิดก็มานั่งพักเอาแรง และนี่ change recipe นะจ๊ะ พอเล่น skill up เราสามารถมาเลือกเมนูของเราได้ว่า skill ของเรานั้นสามารถทำอาหารชนิดไหนได้แล้ว และเงินหรือทิปก็จะเยอะตามด้วยนะจ๊ะ เฉพาะเราคนเดียวไม่เกี่ยวกับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาลองดูร้านจะเปิดแล้ว มามาเลยอ่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะจ๊ะ เมื่อกี้ผู้คนมากมายรถราม อันนี้ตัวเริ่มต้นก็จะมาเป็นเปลือยๆแบบนี้เลย ขั้นแรกอะสำรวจสักหน่อยสิว่าในร้านมีอะไรนี้ ในร้านมีอะไรนี้ไปตามช่องทาง อันนี้เป็นร้าน ingredient เก็บวัตถุดิบนะจ๊ะว่าเราไปซื้อ อ่ะ อันนี้ก็เป็นนี่ร้านซูชิของเรา อันนี้ก็เป็นร้านมีดเดี๋ยวรอฉันมีตังค์อยู่ฉันจะมาช้อปปิ้ง อันนี้เป็นร้านผ้ากันเปื้อนนะจ๊ะเดี๋ยวมีเงินก่อนเจอกันเพื่อนๆเดี๋ยวมีเงินก่อนเจอกัน นั่นพ่อหนูนั้นวิ่งไปไหนมา โอ้ไม่มีตังค์ทำอะไรไม่ได้เลยนี้ ค่ากันเปื้อนราคา 3.90 เหรียญเงินไม่พอ โอ้ยจนจริง ๆ อัตรา ไปจ้า เราต้องมาทำมาหากินแล้วล่ะ หาเงินมาช้อปปิ้งให้ชีวิต happy กลับเข้าไปในร้านก็จะผ่านเข้าหลังร้านก็จะผ่าน นะส่วนของร้านมาเริ่มแรกฉันจะเริ่มด้วยการล้างจานก่อนเลย นี่พอล้างนะจ๊ะ experience ที่เป็นหยดน้ำเพื่อนๆสังเกตซ้ายมือมุมล่างก็จะขึ้น แล้วก็ตะ cooking ข้างล่างที่เป็นกระทะนั่นคือ level cooking นะยังไม่ทำอะไร ปล่อยไปก่อนเลเวล1และข้างล่างสีเหลืองคือ energy คือพลังยังเต็มอยู่นี่พอล้างจานตอนนี้ฉันก็ไปเลเวล3แล้วจ้า เอาพักพักพักมาทำอาหาร ก็จะเป็นเส้นสีส้ม สับสับสับ ตัดให้ขาดเลยชุบชุบชุบ นี่ เลเวลก็จะ up ไปนี่เวลา level up ก็จะมีเหมือนร้องไห้นะขึ้นมา ตอนนี้เงินฉันได้4เหรียญ65แล้ว ทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดีเพื่อนๆเดินไปกับเขาก่อน นั่งพักหน่อยพลังยังเต็มอยู่อ๋อร้านปิดเมื่อกี้ร้านปิดแล้วเข้ามาทำงานตอนร้านปิดพอดีนะ ได้วันนี้ มีกำไร5เหรียญกว่าเหรอ นั่งไปก่อนพลังงานเต็มเอาไงดีฉันก็ไม่รู้จักใครในร้านด้วย ฉันก็ไม่เก่งทำความรู้จักด้วย มาดูซิตอนนี้ฉันอยู่เลเวล1นะได้แค่นั้นไส้อะไรก็ไม่รู้ถ้าอยากได้มากิแครอทก็คือเลเวล4โอเคตอนนี้ฉันได้แค่ 0.02 เหรียญค่าคอมถ้าฉันทำสายพานออกไปแล้วมีคนหยิบของฉันฉันได้ติปแค่นั้นเองเหรอ ไปต่อ เข้ามาแรกๆก็จะงงเนี่ยเพื่อนๆเล่นสักพักก็ไม่งงหรอก นี่อันนี้เวลาไปเบิกวัตถุดิบมาอยู่ตรงนี้มาเลยเคาน์เตอร์บาร์ว่างเอาไงดีเพื่อนๆ เอาไหมเอามาล้างจานดีกว่าสบายใจสุดแล้วตอนนี้ มีจานสกปรกอยู่5อยู่สัก29ใบจาก500เนี่ยเห็นไหมวงกลมดำๆคือจานที่ dirty สกปรกจากเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพอล้างไปเลเวลก็ up จ๋าตอนนี้ล้างจานที่5ก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนี้ต้องมาทำอาหารก่อน เอาได้แล้วนี่เลเวล4เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเพื่อนๆก็มาดูไปเพลินๆนะจ๊ะนะจ๊ะ สับไป น่ะทำอาหารเสร็จก็วางบนสายพานเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามากินน่ะ เนี่ยชีวิตคนทำงาน นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดให้ด้วยละจ๊ะนะจ๊ะขอร้องเป็นกำลังใจให้กันถือว่าช่วยกันเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยกดกระดิ่งก็ดีนะจ๊ะ อยากได้อะไรคิดในใจนะจ๊ะสมหวังแน่นอนถ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราเนี่ย ช่อง foraomor โฟมนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้ลูกชายพ่อตะโปดหอมไม่ได้มาเล่นด้วยนะพ่อตะโปดหอมออกไปเที่ยวกับป๊าป๊านะ วันนี้มัมมี่โฟมอยู่บ้านคนเดียวนะเลยมีเวลาเล่นเกมนะ สุ่มเข้ามาม่วนๆนะ อ่ะกลับเข้าเรื่อง เนี่ย เล่นไปเรื่อย โอ้โหลูกค้าเต็มร้านชื่นใจโอ้ยมันมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆเอาใครปิดไฟอ้าวเปิดไฟปิดไฟ อ๋อ แต่เหมือนว่าเคาน์เตอร์ตรงนี้ฉันจะทำอะไรไม่ได้เพราะเลเวลหรือ skill ในการทำอาหารฉันไม่ถึง อู้ยต้องเลเวล75นี้เล่นกี่วันนี้ กว่าจะได้ไม่เป็นไรไปกลับ ได้ติ๊บอีก50แซวเมื่อกี้ซูชิฉันทำมีคนหยิบว่าแล้วก็ล้างจานล้างให้มือเปื่อยกันไปข้างอะ ล้างไปเรื่อยๆเขามีแต่ล้างมือนี่ล้างจานนะล้างจนมือเปื่อย ไป วันหยุดยาวไปเที่ยวไหนกันมาล่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็กลับมาสู่โหมดปกติแล้วนะ กว่าจะมีวันหยุดอีกทีก็14สิงหาชดเชยวันแม่แห่งชาตินะจ๊ะเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่ล่วงหน้าใครที่ดูคลิปนี้ขอให้พ่อแม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะจ๊ะ เป็นเด็กดีของคุณแม่กันนะจ๊ะทุกคน มีตู้ ATM ในร้านมีด้วย แต่มาดูให้งั้นแหละตังค์ไม่พอจ้ะเพื่อนๆฉันต้องไปทำงานหาเงินต่อนะ อยากได้อยากมีทำงานหาเงินจ้ะ 9.90 ตอนนี้มี 8.69 ไปจ้ะ กลับไปหาเงินมาก่อนนะจ๊ะแม่หนูน้อยเงินไม่พออย่ามาเข้าร้านเรานะป้าพูดจ้ามาดีๆหน่อย เดี๋ยวมีเงินจะมาฟาดสักทีหนึ่งรอดูเลย ว่าเรากำลังจาน หาเงิน นะ เกมมันก็ยาวๆเออๆเฉยๆนะเพื่อนๆแต่มันก็ยังสนุกนะ สนุกกว่าฟาร์มโควัวที่ไปเล่นมาก่อนคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าเลี้ยงวัวรีดนมวัวหาเงินเลี้ยงลูกกันนะโอ้ยนิ้วร็อกจ้ะ อันนี้ยังดีกว่า ล้างจาน พูดไปเรื่อยๆเนี่ย พูดไปแต่คนดูจะรำคาญรำคาญก็ต้องดูให้จบนะเพื่อนๆนะช่วยกันนะถือว่าช่วยกัน ถือว่าช่วยกัน ล้างจานเสร็จก็มาทำอาหาร คลิปนี้ยาว15นาที โอ้ ฉันต้องพากทั้ง15นาทีเลยเหรอ ร้านปิดไฟทุกคนว่าร้านปิดไฟเพราะอะไร ตอนฉันเล่นฉันก็งงว่ามีใครมาปิดไฟร้านฉันทำไมพอฉันได้ไปเปิดไฟเพื่อนในเกมฉันก็เดินมาปิดไฟ ฉันก็เดินไปเปิดไฟแล้วเพื่อนก็เดินมาปิดไฟแล้วเพื่อนก็บอกว่า stop stop ใส่หน้าฉันมาหนึ่งทีฉันก็งงอ๋อฉันมารู้ทีหลังว่าเงินในธนาคารของร้านนั้นเหลือน้อยและเหมือนจะล้มละลายจะเจ๊งเอาง่ายๆเพื่อนก็เลยปิดไฟในร้านจ้าเพื่อประหยัดค่าไฟนะจ๊ะเป็นไง เป็นไงมาสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันไหมว่าค่าไฟแพงเพื่อนๆกลายเป็นว่าลูกค้าก็ต้องมานั่งกินซูชิกันแบบมืดๆนะก็ตามนั้นแหละเพื่อนๆประหยัดค่าไฟ นี่พอมีตังค์นี่มาสักหน่อยเสริมสวยเสริมหล่อเขาบอกมีทรงผมผู้หญิง10ผู้ชาย10ให้แรนดอมโดนไปจะ2เหรียญได้ผมยาวสวยสวยเก๋ประหลาดเพรียวมาเลยสีม่วง สีม่วงไป안녕하세요 중국입니다ยิมยี อย่าลืมไปฟังเพลงพี่กุ๊กเขานะ Seven Seven เพราะดีฉันชอบ ใช่ฉันเป็นเมนจงกุ๊กจ้า จงกุ๊กรุ่งลูกแล้วจ้า อ่ะเสร็จแล้วก็เข้าเรื่องต่อ ทำอาหาร เนี่ยมีตอนนี้ด้วยนะยืนทำอยู่โดนเพื่อนดุด้วยนะว่าอย่าทำทำไม ingredient หมด เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อบัตรเถอะเอ้ยก็บอกว่าอย่าทำได้ไงเอา ไอเราก็อยากได้ level up skill เนาะจะได้เงินเยอะๆไปช้อปปิ้งอะนะกลายเป็นว่าโดนเพื่อนดุเห็นไหมตรงข้างๆกำแพงเมื่อกี้มันจะมีปุ่มเขียวปุ่มแดง ปุ่มเขียวเป็นการให้สายพานเดินเร็วอย่างตอนนี้ก็สายพานกลายไปเดินช้าแล้วนะเพราะว่าเดินเร็วกินไฟแล้วนู่นปุ่มแดงปุ่มไฟในร้าน ลูกค้าร้านนี้สมถะนะ จำใจกันมากิน หยิบสายพานกันแบบมืดๆมา ได้ตังค์อีกแล้วทีนี้ป้าป้ามีเงินแล้วซื้อมีดหน่อยสมสมมาหาพ่อหนุ่มน้อยคนนั้นแล้วฉันก็ได้มาหนึ่งกล่อง พ่อหนุ่มคนนี้มีหน้าที่เปิดกล่องให้เราสุ่มมันก็จะ random random มาเรื่อยๆได้ common ซีบราว เรียบร้อยเคลมไป สบายใจตังค์เหลือ 0.79 ไปทำงานต่อกันเพื่อนๆล้างจาน ตรงนั้นเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้ เขาน่าจะรู้จักกันมาก่อนในเกมอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันขี้เกียจจะไปคุยกับเขาเขาคุยกันเรื่องเรียนอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้คิดว่าน่าจะเป็นเด็กๆแหละฉันน่าจะแก่สุดในเกมแล้วที่แฝงตัวเข้ามาเล่นเนี่ย แต่ช่างเถอะเกมไม่จำกัดอายุ แก่งากก็เล่นได้เด็กน้อยก็เล่นได้ถ้ามีใจอยากจะเล่นชามาทุกคน10 นาที 47แหละกำลังเจ็บคอได้ที่ลูกค้าก็ happy นะมานั่งกินกันในความมืด ใช้ได้นะ ตอนนี้ ingredient ไม่พอจ้าเอาแล้ววัตถุดิบไม่พอเข้ามานั่งพักก่อนทำใจ ร้านจะโดนปิดไหมเนี่ยตายฉันจะตกงานไหมเนี่ยเครียด แต่ทุกคนดูไม่เครียดนะ โอเคล้างจานต่อ ถ้าเขาไม่เครียดฉันก็ไม่เครียดนะ ได้ประสบการณ์ในการล้างจานเป็นระดับที่15เลเวล15ทำอาหาร10ฉันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะถ้าชีวิตจริงฉันขยันอย่างนี้นะรับรองมหาเศรษฐีไม่พ้นมือฉันหรอกแต่ติดตรงขี้เกียจไปหน่อยนะขี้เกียจ99ขยัน1ทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนั่นแหละ เอาละ บานนั้นก็เต็มบานนี้ก็เต็มพอโดนบานนี้โดนแย่งอีกทรงผมเหมือนกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆล้างจานก็ได้ ล้างจานก็ได้อะ เกมก็สนุก สนุกแบบสนุกอะ อุ้ยเขาดูอะไรอะดูด้วยสิบอร์ดเหรอบิลบอร์ดใครได้เป็นพนักงานดีเด่นเฮ้ยหน้าคุณยืนนี่มันฉันนี่นะซียองโฟมซียองซียองโฟมซียอง โอ้ยทำงานหนักจนได้ขึ้นบิลบอร์ดเลยนี้เป็นไง sales figure total sale for the day นี่เป็นไงฉันทำงานได้เยอะที่สุดนะเพื่อนๆภูมิใจปะล่ะภูมิใจปะล่ะ ขอมานั่งพักผ่อนหน่อย ชาร์จพลังหน่อย เนี่ยคนนี้แหละที่เขาชอบดุฉันเนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละ ว่าอย่าทำอะไรให้มันสิ้นเปลือง ฉันจะไปไหนเนี่ย ไอ้นี่ไงนี่ไงมีเงินแล้วไปซื้อผ้ากันเปื้อนดีกว่าเพื่อนๆเปลี่ยนชุดหน่อย3 เหรียญซื้อไปเลยสีแดงสีแดงดีที่สุดสีแดงแรงฤทธิ์สีฉันชอบที่สุดจ้า นี่เขาคุยกันนั่นแหละฉันไม่รู้จักพวกเขาหรอกเห็นไหม เนี่ยเขา I would not wear this to school ไม่อยากไปโรงเรียนอะไรเขาก็ไม่รู้เลยเขารู้ไปโรงเรียนกัน ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนฉันทำงานเลี้ยงลูกทำมาหากินเลี้ยงลูกแล้วตอนเนี้ย อ่ะเกมก็มีเท่านี้เพื่อนๆอย่าทำให้ร้านล้มละลายอย่าทำให้ร้านเจ๊งเม้งแค่นั้นเองทำอาหารล้างจาน up skill level แล้วก็จะได้มี skill ในการทำอาหารแล้วทิปก็จะเยอะขึ้นนะจ๊ะมีเงินก็ไปช้อปปิ้งทำผมซื้อมีดนะจ๊ะมีอยู่แค่นี้แหละเพื่อนๆเกมมีอยู่แค่นี้แหละแล้วก็สนุกดีนะ อย่าไปคิดมากเวลามาเล่นเกมอย่าคิดมากเพื่อนเกมคือเกมนะจ๊ะเด็กๆอย่าเครียด เหมือนลูกชายฉันบางทีก็เครียดเกินไปจ้ะ ถ้าเครียดเมื่อไหร่เลิกเล่นเมื่อนั้นนะจ๊ะ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อาจจะพูดเยอะไปหน่อยแต่อย่ารำคาญกันเลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะสำคัญมากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ฟอโอมอโฟมด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเตือนนะจ๊ะจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมา short ฉันก็ลงเยอะนะ short แต่ short ของฉันคลิปสั้นไม่ค่อยลงเกี่ยวกับเกมหรอกลงเรื่องทั่วไปนะจ๊ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กันส่วนฉันนะก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคน โอเคนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เพลินๆนะพูดเยอะหน่อยเรียกว่าพูดมากก็ได้เอาละ ไปดีกว่า มายืนดูความสำเร็จตัวเองทีหน่อยนี่ความขยันขยันในเกมไม่เหมือนขยันในชีวิตจริงว่าไหมเด็กๆถ้าชีวิตจริงขยันได้เหมือนในเกมนะรับรองรวยรวยรวย อ่ะไปละกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทิ้งท้ายไว้แค่นี้ใครกดก็ขอให้เจริญเจริญรวยรวยปังปังเกียรติสีทุกวิชามีความสุขในตลอดทุกๆวี่ทุกวันนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าฟอโอมาโฟมขอลาไปก่อนพร้อมทรงผมสรวยสวยเก๋ใหม่นะจ๊ะมีตังก็ทำอะไรก็ได้ในเกมนะเงินมันไม่ได้ไรเหมือนในเกมนะชีวิตจริงชีวิตจริงใช้อะไรก็ใช้กันแบบประหยัดเกมอย่าไปเติมกันเยอะนะจ๊ะเพื่อนๆสงสารพ่อแม่นะมีงานทำแล้วค่อยเติมกันนะจ๊ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ฟอโอมาโฟมขอลาไปก่อนพร้อมอ่างล้างจาน บุย บุย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ